สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Time AJ Podcast ที่ชวนคุณมาเข้าใจโลกการเงินแบบง่ายๆ ใช้ได้จริง หัวเรื่อง ใครคือเจ้าของระบบเงินโลก เมื่อโลกทั้งใบเดินตามเกมของใครบางคนโดยไม่รู้ตัว และนี่คือจุดเริ่มต้นของ Podcast ตอนนี้ค่ะ คุณเคยหยุดคิดสักครั้งไหมคะว่าโลกทั้งใบที่เราดำรงชีวิตอยู่ทุกวันนี้ จริงๆ แล้ว ใครเป็นคนตั้งกฎ ไม่ใช่กฎของประเทศ แต่เป็นกฎของมูลค่า กฎที่ทำให้เงินกระดาษแผ่นหนึ่งมีค่ามากกว่าแรงงานของคนนับล้าน ใครเป็นคนตัดสินว่า 1 ดอลลาร์มีค่ามากกว่าเงินอีกหลายประเทศรวมกัน ใครกันแน่ที่กดปุ่มสร้างเงินจากอากาศได้ แล้วทำให้คนทั้งโลกต้องยอมใช้ บางคนอาจคิดว่ารัฐบาลคือผู้ควบคุมระบบการเงิน แต่ในความเป็นจริงอำนาจนั้นไม่ได้อยู่ในมือของผู้นำที่คุณเลือกตั้ง แต่มันอยู่ในมือของใครบางคนที่คุณไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยเลือกเขา และไม่เคยรู้ว่าเขามีอยู่จริง วันนี้เราก็พาคุณเดินทางลึกเข้าไป ในระบบการเงินโลกที่ไม่เคยปรากฏบนหน้าหนังสือเรียน เราจะค่อยๆ คลี่ปม ตั้งแต่ธนาคารกลางที่อยู่เหนือรัฐบาล องค์กรลับระดับโลกที่ชี้เป็นชี้ตายค่าเงินของประเทศ ไปจนถึงมือที่มองไม่เห็น ซึ่งซุกซ่อนอยู่ในทุกวิกฤตเศรษฐกิจ นี่ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิด แต่นี่คือภาพจริงที่คุณอาจไม่เคยมีโอกาสได้มอง เกมนี้ถูกออกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เมื่อ 10 ปีที่ผ่านมา แต่ก่อนที่คุณจะเกิดด้วยซ้ำ และเมื่อคุณรู้ทันเกมนี้ คุณอาจเริ่มมองชีวิตตัวเอง ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เงินคืออะไร ใครนิยามมัน ถ้าให้คุณอธิบายว่าเงินคืออะไร คุณจะตอบว่าอะไรคะ บางคนอาจบอกว่าเงินคือสิ่งที่เอาไว้แลกเปลี่ยน บางคนว่าเงินคือค่าตอบแทนจากการทำงาน บางคนอาจเชื่อว่าเงินคือความมั่นคงในชีวิต แต่คำถามจริง ๆ ที่ลึกกว่านั้นคือ ใครเป็นคนกำหนดว่าเงินต้องมีค่า และทำไมเราต้องเชื่อฟังมัน ลองย้อนกลับไปในอดีตค่ะ ก่อนที่เราจะมีธนบัตรสีๆในกระเป๋าตังค์ มนุษย์เคยใช้สิ่งของแลกสิ่งของ จากนั้นเราพบว่าทองคำคือสิ่งที่มีค่าในตัวเอง เพราะมันหายาก ทนทาน และทุกคนยอมรับ ทองคำเคยเป็นรากฐานของระบบการเงินทั้งโลก ทุก1ดอลลาร์สหรัฐเคยมีทองคำจริงหนุนหลังไว้ แต่นั่นคืออดีต ปี 1971 ประธานาธิบดีนิกสันของสหรัฐ ประกาศยุติการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำอย่างเป็นทางการ ทองคำถูกย้ายออกจากระบบ จากวินาทีนั้นเป็นต้นมา โลกทั้งใบเข้าสู่ยุคใหม่ของเงินที่เรียกว่า Fiat Money เงินในมือคุณไม่มีทองคำรองรับอีกต่อไป มันคือตัวเลขที่รัฐบาลบอกว่ามีค่า และผู้คนยอมรับมัน เพราะทุกคนเชื่อเหมือนกัน แต่รัฐบาลฟังใคร ใครอยู่เบื้องหลังการกำหนดว่าเงินในระบบต้องมีเท่าไหร่ คำตอบคือ ธนาคารกลาง โดยเฉพาะเฟด ธนาคารกลางสหรัฐ องค์การที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่มีอำนาจระดับโลก เฟดไม่ใช่หน่วยงานรัฐบาล แต่มีอำนาจสร้างเงินจากศูนย์ได้ แค่พิมพ์ตัวเลขลงในระบบธนาคาร เงินก็เกิดขึ้นทันที และเพราะดอลลาร์คือเงินสำรองของโลก สิ่งที่เฟดทำจึงกระเพื่อมไปทั่วทุกประเทศ สรุปก็คือ เงินในมือคุณวันนี้ คือความเชื่อในระบบที่คนอื่นนิยามไว้แล้ว ไม่ใช่ทองคำไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่เป็นระบบที่บอกให้เราเชื่อว่ามันมีค่า และเมื่อใครก็ตามที่ควบคุมความเชื่อได้ เขาก็คือผู้ควบคุมโลกใบนี้ ถ้าคุณคิดว่าเงินคือความมั่นคง คุณอาจจะต้องฟังต่อค่ะ เพราะตอนหน้าเราจะพาคุณไปดูว่าระบบนี้ถูกใช้กด ปล่อยกำหนดอนาคตคนทั้งโลกได้ยังไง และคุณจะเริ่มเห็นว่าเกมนี้ไม่ได้ยุติธรรมอย่างที่คิด ใครอยู่เบื้องหลัง หลายคนเข้าใจว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐ คือหน่วยงานของรัฐที่อยู่ภายใต้รัฐบาล แต่ความจริงนั้นน่าช็อกกว่านั้นมากค่ะ เฟดไม่ใช่ของรัฐ และรัฐบาลสหรัฐไม่มีอำนาจตรวจสอบเฟดอย่างแท้จริง เฟดคือองค์กรเอกชนที่มีสถานะพิเศษ ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มาจากการเลือกตั้ง แต่มีสิทธิ์พิมพ์เงินให้ประเทศใช้ได้ และสร้างหนี้ให้ประชาชนทั้งชาติได้โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร คนอเมริกันเสียภาษี แต่ไม่สามารถรู้ได้แน่ชัดว่าเฟดใช้เงิน หรือออกแบบนโยบายยังไง ลองคิดดูค่ะ องค์กรที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน แต่มีอำนาจกำหนดอัตราดอกเบี้ยกำหนดทิศทางเงินเฟ้อ และเปลี่ยนอนาคตทางประเทศได้ด้วยคำแถลงไม่กี่บรรทัด แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่เฟดค่ะ ยังมีอีก 2 องค์กรระดับโลกที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก 1 คือ IMF กองทุนการเงินระหว่างประเทศ อีกหนึ่งคือ BIS ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ หรือที่รู้จักกันในนามของธนาคารกลางของธนาคารกลาง IMF คือองค์กรที่ประเทศต่างๆ ต้องพึ่งเมื่อเกิดวิกฤต เช่น ประเทศล้มละลาย ค่าเงินพัง แต่การช่วยเหลือของ IMF มักมาพร้อมกับข้อแลกเปลี่ยน เช่น ต้องขึ้นภาษี ขายทรัพยากรของรัฐ ปลดพนักงานภาครัฐจำนวนมาก บางประเทศไม่เคยลืมว่า IMF เปรียบเสมือน หมอที่จ่ายยารักษา แต่แทรกเงื่อนไข บีบให้คุณขายบ้าน ส่วน BIS คือองค์กรที่ลึกลับยิ่งกว่า ไม่มีหน้าตาในข่าว ไม่มีบทบาทในชีวิตประจำวันของคุณ แต่จริงๆ แล้ว BIS เป็นผู้กำหนดมาตรฐานทางการเงินของโลก ธนาคารกลางของทุกประเทศต้องส่งข้อมูลเข้าระบบของ BIS และเดินตามกติกาที่ BIS ออกแบบไว้ ลองจินตนาการว่านี่คือรัฐบาลลับทางการเงินที่ไม่ต้องหาเสียง ไม่ต้องได้รับการเลือกตั้ง แต่มีอำนาจเหนือกว่าประธานาธิบดีในหลายประเทศ เฟด IMF BIS สามองค์กรนี้ไม่ได้แค่ดูแลระบบการเงินโลก แต่พวกเขาสร้างกฎ และเป็นเจ้าของกระดานเกม โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว ทำไมค่าเงินบางประเทศถึงถูก ทำไมบางชาติถูกบีบให้ขึ้นดอกเบี้ย ทำไมวิกฤตการเงินในที่หนึ่งส่งผลเป็นลูกโซ่ไปทั่วโลก คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลคุณ แต่อยู่ในมือขององค์กรที่คุณไม่มีสิทธิ์เลือก และอาจไม่มีทางเข้าไปตรวจสอบได้เลยตลอดชีวิต ในตอนหน้าเราจะไปกันต่อว่าเกมการเงินโลกนี้ถูกใช้ปั่นเศรษฐกิจและคุมอนาคตชาติอย่างไร คุณจะเริ่มเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ระบบเศรษฐกิจ แต่มันคือสนามรบเงียบๆ ที่ผู้คนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังพ่ายแพ้อยู่ทุกวัน ประเทศคือหนี้ ประชาชนคือแรงงาน เมื่อคุณเข้าใจว่ารัฐบาลไม่ได้พิมพ์เงินเอง แต่ต้องยืมเงินจากธนาคารกลาง คุณจะเริ่มเห็นโครงสร้างที่น่าตกใจของโลกการเงิน เพราะทันทีที่รัฐบาลกู้เงิน ดอกเบี้ยก็เกิดขึ้นทันที แล้วดอกเบี้ยนั้นใครเป็นคนจ่าย ไม่ใช่นายธนาคาร ไม่ใช่เศรษฐีเจ้าของระบบ แต่เป็นประชาชนธรรมดาอย่างคุณ ดอกเบี้ยนั้นกลายเป็นภาษีแฝงที่เราจ่ายผ่านสินค้าราคาแพง ค่าครองชีพที่สูง และค่าจ้างที่ไม่เคยไล่ทันเงินเฟ้อ ทุกครั้งที่รัฐกู้เงิน เราคือคนแบกหนี้แทน ผ่านภาษีที่เพิ่มขึ้น หรือสวัสดิการที่หายไป และเมื่อเศรษฐกิจถดถอย หรือประเทศเกิดวิกฤต สิ่งที่ตามมาคือ การขายสินทรัพย์ชาติ รัฐอาจจะต้องขายที่ดินของรัฐ สัมปทานพลังงาน ระบบไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลของประชาชน ใครคือคนที่ซื้อทรัพยากรเหล่านั้น คำตอบก็คือ กลุ่มทุนระดับโลกที่ถือเงินสดมหาศาล รอจังหวะประเทศอ่อนแอ เพื่อเข้าไปซื้อของดีในราคาถูก นี่ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่มันคือเกมผูกขาดในระดับประเทศ เมื่อประเทศเป็นหนี้และประชาชนไม่มีอำนาจต่อรอง เจ้าของเงินก็เป็นเจ้าของทุกอย่าง คุณอาจสังเกตว่าแม้เศรษฐกิจโตขึ้น แต่คนทั่วไปกลับเหนื่อยมากขึ้น ทำงานหนักขึ้น แต่มีชีวิตที่ไม่มั่นคง เพราะระบบนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ประชาชนรวย แต่มันออกแบบมาให้คุณเป็นแรงงานตลอดชีวิต เพื่อจ่ายดอกเบี้ยให้กับระบบ ที่คุณไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถาม เงินกลายเป็นอาวุธเงียบ ใช้ควบคุมรัฐบาล บีบบังคับนโยบาย และสั่งให้คนจำนวนมากก้มหน้าเข้าทำงานโดยไม่รู้เลยว่ากำลังถูกใช้เป็นฟันเฟืองของหนี้อยู่ทุกวัน แต่เมื่อระบบถูกออกแบบไว้แบบนี้ เราจะทำยังไง ใน part ต่อไปเราจะพาคุณไปดูว่าทำไมระบบเงินนี้ถึงไม่มีทางจบ และจะนำพาโลกเข้าสู่วิกฤตซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้เจ้าของระบบยังคงเป็นเจ้าของต่อไป ทำไมระบบนี้ไม่มีใครเปลี่ยน คำถามสำคัญคือทำไมทั้งโลกถึงยังใช้ระบบแบบนี้อยู่
ทั้งที่นั้นไม่ยุติธรรม ทั้งที่มันสร้างความเหลื่อมล้ำอย่างไร้ขีดจำกัด คำตอบอาจง่ายกว่าที่คิดค่ะ เพราะระบบนี้หล่อเลี้ยงอำนาจ ลองจินตนาการว่าคุณสามารถพิมพ์เงินได้ไม่จำกัด คุณจะไม่จำเป็นต้องผลิตสินค้า ไม่ต้องสร้างนวัตกรรม ไม่ต้องครอบครองสิ่งของจริงเลยด้วยซ้ำ คุณแค่ควบคุมกระแสเงิน และสั่งให้ทั้งโลกเชื่อในมูลค่าที่คุณกำหนด เพราะถ้าทุกคนยอมรับว่าเงินที่คุณสร้างขึ้นจากตัวเลขในระบบมีค่า คุณก็กลายเป็นเจ้าของโลกโดยไม่ต้องครอบครองโลก และถ้าคุณถือเงินส่วนใหญ่ไว้ในมือ คุณสามารถซื้อเสียงทางการเมือง ครอบงำเทคโนโลยีที่กำลังเติบโต ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทพลังงาน อาหารและยา หรือแม้กระทั่งชี้เป็นชี้ตายว่าประเทศไหนจะรอดหรือจะล้มละลายได้ นี่ไม่ใช่แค่การเงิน แต่มันคือกลยุทธ์อำนาจขั้นสูงสุด การก่อสงครามทางการเงินไม่จำเป็นต้องยิงกระสุน แค่ปรับอัตราดอกเบี้ย หรือถอนทุนออกจากตลาดเป้าหมาย เศรษฐกิจของทั้งประเทศก็อาจล่มสลายได้ในพริบตา ระบบนี้ไม่ได้เปิดกว้างให้ทุกคนชนะ แต่มันถูกออกแบบมาอย่างแยบยลเพื่อให้มีคนชนะเพียงไม่กี่กลุ่ม และคนอื่นคือฟันเฟืองที่ต้องหมุนเพื่อให้ระบบเดินหน้าต่อไป ลองถามตัวเองค่ะ ในเมื่อมีคนได้ประโยชน์จากเกมนี้ ใครกันจะเป็นคนลุกขึ้นมาเปลี่ยนกติกา ไม่มีใครอยากเปลี่ยนเกม ถ้าตัวเองคือเจ้าของโต๊ะพนัน และในขณะที่คนส่วนใหญ่ยังสับสน วุ่นวายกับค่าครองชีพ เงินเฟ้อ ราคาน้ำมัน ค่าเงินผันผวน เจ้าของระบบกลับยังเดินเกมของตัวเองอย่างเงียบๆ และค่อยๆ เก็บเอาสิ่งมีค่าในโลกไว้ในมือเรื่อยๆ ในตอนสุดท้าย เราจะพาคุณไปสรุปบทเรียน และตั้งคำถามว่า เมื่อรู้ความจริงแล้ว เราจะทำอะไรได้บ้าง
หรือเราจะยอมรับว่า เราแค่ตัวประกอบในเกมที่มีคนอื่นเป็นคนเขียนบทไว้แล้ว ปิดท้ายในโลกที่ซับซ้อน ที่เงินไม่ใช่แค่กระดาษ แต่มันคือพลังที่ขับเคลื่อนทั้งโลก เราอาจไม่มีอำนาจพอที่จะเปลี่ยนระบบทั้งหมด แต่เรามีพลังมากพอที่จะรู้ทันเกมที่กำลังเล่นอยู่ และวางกลยุทธ์ชีวิต ไม่ให้กลายเป็นเหยื่อของเกมนั้น เริ่มจากเรื่องง่าย ๆ ที่หลายคนมองข้าม อย่าใช้เงินตามอารมณ์ของวันนี้ แล้วต้องเสียใจในวันพรุ่งนี้ อย่าสะสมหนี้เพื่อเติมเต็มชีวิตระยะสั้น แต่จงสะสมทรัพย์สินเพื่ออิสรภาพระยะยาว สร้างกระแสเงินสดของตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน มันก็พาคุณออกจากกับดักได้ และที่สำคัญ ลงทุนด้วยสติ ไม่ใช่ตามเสียงเชียร์ในโซเชียลมีเดีย เพราะต่อให้คุณไม่ได้เป็นเจ้าของระบบ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อของระบบตลอดไป อย่าเป็นแค่ตัวหมากที่รอให้คนอื่นเดิน แต่จงกลายเป็นคนวางหมากของชีวิตตัวเอง คุณอาจยังไม่ได้ครองกระดาน แต่ถ้าคุณมีแผน มีเป้าหมาย และไม่เดินตามฝูงแบบไร้ทิศทาง นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตเล็กๆ ให้ไม่ถูกกลืนในเกมใหญ่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง Time AJ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์เจาะลึก เบื้องหลังโลกการเงิน ที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์ มีความเห็น หรือเรื่องราวที่เคยเจอ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ เพราะเมื่อเรารู้ทันเกมเดียวกัน เราก็ไม่ต้องเดินเกมคนเดียว แล้วพบกันในตอนหน้า เราจะพาคุณรู้ทันระบบ รอดพ้นกับดัก เพราะทักษะเข้าใจระบบเงิน คือเข็มทิศเอาตัวรอดที่สำคัญที่สุดในยุคนี้